รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพและล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ตอนกล้ามเนื้อ เราจะออกกำลังกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องนะครับ นอนลงราบกับพื้น งอเข่าขึ้น มือประสานที่ท้ายทอย แล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ เอ้า อึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ทำซ้ำๆแบบนี้เซตละสิบห้าครั้ง ทำประมาณสามเซต รับรองหน้าท้องจะเป็นซิกแพคสวยงาม
แค่สามครั้งยังยาก จะทำสามเซตได้ยังไงเนี่ย
เพิ่มพลังหน่อยฮะพี่จิ๋ว
อืม ค่อยมีแรงขึ้นมานิดนึง
ผมว่าเรื่องกิน พี่จิ๋วทำได้ดีกว่าเรื่องออกกำลังกายเยอะเลยครับ
นั่นสิเอ้ยไม่ได้ พี่ต้องออกกำลังกายให้แข็งแรง พี่อยากมีซิกแพค
ซิกแพคคืออะไรครับ
ก็คือหน้าท้องที่แบนเรียบและแข็งแกร่ง จนเห็นกล้ามเนื้อข้างซ้ายสามมัด ข้างขวาสามมัดนะสิ
กล้ามเนื้อ แย่แล้วก้องแก๊ง วันนี้พ่อให้ไปช่วยทำกล้ามเนื้อของเจ้าหุ่นในห้องทำงานน่ะลืมไปเลย มาแล้วครับ
ไม่ต้องตกใจครับ นี่คือเจ้าหุ่นไง ที่วันก่อนเราช่วยกันต่อกระดูก วันนี้พ่อก็ใส่กล้ามเนื้อลงไป
นี่คือกล้ามเนื้อเหรอฮะ
ใช่แล้ว มาดูใกล้ๆสิ กล้ามเนื้อจะเกาะอยู่กับกระดูก อยู่ข้างในผิวหนังที่ห่อหุ้มอีกที ทั้งลุงหมอแล้วก็ต้นน้ำ มีผิวหนังปิดกล้ามเนื้ออยู่
กล้ามเนื้อคนเราเป็นก้อนๆอย่างนี้เหรอฮะ
เขาเรียกมัดไม่ใช่ก้อน ทั้งตัวเรามีกล้ามเนื้อทั้งหมดเจ็ดร้อยมัด
โอ้มีมากกว่ากระดูกอีกอะ
แค่ที่ใบหน้าเราก็มีกล้ามเนื้อหลายมัดแล้ว
มีไว้ทำไมอะครับ
กล้ามเนื้อที่หน้าก็มีไว้เคลื่อนไหวหน้า ขยับเขยื้อน แสดงความรู้สึกบนใบหน้าในลักษณะต่างๆ เช่นดีใจ เสียใจ โกรธ และแสดงอาการทางสีหน้า เช่นยิ้ม หัวเราะ ร้องไห้ เป็นกล้ามเนื้อที่เน้นบุคลิกภาพของแต่ละคนได้เป็นอย่างดี กล้ามเนื้ออยู่ที่หน้าผาก ทำหน้าที่ยกคิ้วขึ้นลง ทำหน้าผากย่น กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณคิ้วกับเหนือคิ้ว ทำหน้าที่ขมวดคิ้ว ครุ่นคิด กล้ามเนื้อที่อยู่รอบดวงตาทำหน้าที่ปิดตาหรือหลับตา กล้ามเนื้อที่จมูกทำหน้าที่หุบปีกจมูกเวลาดมกลิ่น กล้ามเนื้อที่เกาะอยู่บริเวณโหนกแก้มปากบนทำหน้าที่ยกปาก กล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณรอบปากทำหน้าที่หุบปากทำริมฝีปากยื่นทำปากจู กล้ามเนื้อที่อยู่ถัดออกมาทางด้านข้างของปากทำหน้าที่เวลายิ้ม
แล้วซิกแพคล่ะครับเป็นยังไง
นี่ไง กล้ามเนื้อทั้งหกมัดที่อยู่ตรงหน้าท้อง
อ๋อ มีแบบนี้ทุกคนไหมครับหรือบางคนมีบางคนไม่มี
มีทุกคนครับ
เอ่อแล้วทำไมเออ
ซิกแพคของต้นน้ำก็มีแต่มองไม่เห็นหรอกเพราะมีไขมันใต้ผิวหนังปิดอยู่ ถ้าไขมันหมดไปหน้าท้องก็จะมีซิกแพคขึ้นเองแหละ แต่พ่อว่าพุงกลมๆนุ่มๆแบบนี้ก็น่ารักดีนะ แล้วก็นุ่มดีด้วย <laughs> อยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนอกจากกินอาหารที่มีประโยชน์ก็ต้องหมั่นออกกำลังกายเป็นประจำด้วยนะครับ